พร้อมออกเดินทางกันหรือยังสาม สอง หนึ่ง วันนี้เราอยู่กันที่หาดบ่ออิฐจังหวัดสงขลา มาดูกันเลย บริเวณนี้ก็มีผักบุ้งทะเลนะครับหากินนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับ เต็มเลยนะครับ นะครับ ก็ตามมาด้วย วันนี้วันหยุด
อ่านะครับสีดำนะครับสีขาวไปแล้วครับสีขาวนำหน้าสีขาวนำหน้าแล้วสีดำว่าไงสีดำแซงไปแล้วครับแซงไปแล้ว
เพื่อนๆทราบกันหรือเปล่านะครับว่าไม้กองนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ช่อง t&d ฟาร์มพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมบรรยากาศที่ท่องเที่ยวนะครับบริเวณ บ่ออิฐตรงนี้นะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว และก็พา ลูกๆหลานๆมาเล่นน้ำทะเลได้นะครับซึ่งน้ำทะเลบริเวณนี้นะครับก็ คลื่นไม่แรงนะครับสามารถมาเล่นได้และก็มีชาวบ้าน ก็จอดเรือบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ก็อยู่ในอำเภอเมืองสงขลานะครับ ก็มีเรือประมง การทำประมงพื้นบ้านนะครับฝั่งนี้ก็จะมีเรือจอดอยู่มากมาย หลายคันนะครับของชาวบ้านที่หากินนะครับโดยอาชีพประมงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเรือนะครับนี่ลักษณะของเรือ เรือหางยาวนะครับที่ใช้ในการทำมาหากินนะครับ ก็จะไปหาปูหาปลาหาสัตว์น้ำนะครับ เป็นอาชีพประมงพื้นบ้านนะครับ ก็บริเวณฝั่งนู้นก็จะเป็นเขื่อนขั้นนะครับก็จะใช้ก้อนหิน ที่จะขึ้นไปดูบริเวณนู้นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมกับครอบครัวก็ได้มาเที่ยวนะครับ ก็มีประชาชนนะครับมา พาลูกหลานๆนะสองอาทิตย์มาพักผ่อน สบายนะครับก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ น่าจะมาเที่ยว ด้วยนะครับ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสาม ลมพัดสบายๆนะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับใครอยากหาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เมื่อกี้ก็นั่งกินส้มตำกินยำอะไรต่างๆฝั่งโน้นนะครับ ซึ่งก็พาลูก มาด้วยนะครับแล้วก็มีญาติด้วย บริเวณนี้ก็มีผักบุ้งทะเลนะครับนี่ดอกสีม่วงๆนี้นะครับ ก็เป็นพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับเวลาโดนพวกแมงกะพรุนนะครับเราก็สามารถใช้ใบนะครับมาขยี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับ เอาชีวิตรอดของชาวประมงนั่งพักนอนเล่น ระหว่างออกไปทำมาหากินนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เขาทำแบบง่ายๆนะครับ สวยเลยนะครับบริเวณนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนบนนู้นนะครับโอ้ซึ่ง มี ทางขึ้นสวยนะครับหลากสี เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูฝั่งโน้นนะครับ มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับวันนี้ก็จะมีก้อนหินอ่ามีชาวบ้านมาตกปลาด้วย มาตรงนี้อ่าน้องตาริกตามมาแล้วเนาะเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวจะให้ดูวิวนะครับบริเวณนี้ นี่นะครับวิวแล้วก็ที่อยู่ไกลๆตรงโน้นนะครับก็จะเป็นหาดสมิลา ที่เห็นเป็นเกาะตรงโน้นก็จะเป็นเกาะหนูเกาะแมว นี่นะครับ นี่ก็เป็นอ่าวไทยนะครับอ่าวไทยบริเวณโน้น ก็จะลมพัดเย็นสบายดี ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งนะครับด้านบนก็จะมีรีสอร์ทที่พัก แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเต็มเลยนะครับ นี่นะครับที่เขากั้นตรงนี้ไว้ผมคิดว่าน่าจะ ป้องกันคลื่นลมนะครับป้องกันคลื่นลม นะแล้วก็ชาวบ้านก็มาตกปลา หาปลาได้บริเวณนี้นะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวนะครับ พาให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศ ที่สงขลานะครับมีสถานเที่ยวอีกมากมายนะครับที่ เราต้องห้ามพลาดนะครับ แล้วก็เดินต้องห้ามพลาดตกลงไปด้วยนะครับตกแล้วเนี่ยเดี๋ยว ขาพลิกแพลงได้ เอาเดินมาเดินมา เอ้น้องตอริกก็ตามมาด้วย วันนี้วันหยุดนะครับอ่าโรงเรียน ฟัดดูอีนก็หยุดเหมือนกันวันนี้ ก็ชมบรรยากาศสามร้อยหกสิบองศาของ บริเวณหาดบ่ออิฐนะครับหาดบ่ออิฐตรงนี้นะครับ ก็จะเว้านูนนะครับ ที่เห็นไกลๆตรงนู้นรู้สึกว่าจะมีอันนั้นด้วย สันหลังมังกร นะ แล้วก็มีรีสอร์ทให้พักด้วยตรงนี้ แต่เสียดายคืนนี้เรายังไม่ได้ตั้งใจมานอนพักที่นี่นะครับ เห็นว่าคืนละหกร้อยมีสระน้ำด้วยนะเด็กๆชอบ ก็มาไม่ยากนะครับจาก สงขลา ก็ระยะทางประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเองนะครับ นะพี่น้องนะไม่ไปไหนก็มาเที่ยวได้หาดบ่ออิฐ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาแล่แล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะไป ตรงอื่นกันต่อนะครับนี่ก็มาชม บรรยากาศตรงนี้แล้วนะครับเย็นๆค่ำๆนะครับน่าจะบรรยากาศดีมาก อันนี้ก็ประมาณบ่ายสามบ่ายสามโมงก็ยังร้อนอยู่นะครับ ไม่รู้ก็ได้ปลาหรือเปล่า อ่านี่นะครับมาเที่ยวนะครับก็เจอบังเขาวันนี้ปลาเบ็ดมานี่จะไปตกปลา อ่าไปตกปลาก็ใช้เหยื่อกุ้งนะปลาแต่นี้ก็มีเยอะเมื่อกี้ที่พาไปดูแล้วนะครับ นี่ก็ปลาหลายกันวันนี้น่าจะได้นะกลับไปแกงส้มสักหม้อหนึ่ง <laughs> นี่นะครับรถผมก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็นร้านค้า นู้นก็จะเป็นสวนเด็กเล่นนะครับ พอต่างเข้าตอนนี้ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับที่มา แวะพักนะครับวันนี้เห็นว่ามีงานด้วยนะครับในเมืองสงขลา นะครับเดี๋ยวเราก็จะ เดินชมบริเวณ หาดนี้นะครับ กันต่อ
นะครับตอนนี้แข่งกันไปเรื่อยๆครับสีขาวนำหน้าไปแล้วนะครับเอ้าครับสีสีน้ำเงินว่าไงครับสีน้ำเงินตามท้ายเพื่อนนะครับตอนนี้สีดำนำตามไปอ่านะครับสีน้ำนะครับสีขาวไปแล้วครับสีขาวนำหน้าสีขาวนำหน้าแล้วสีดำว่าไงสีดำแซงไปแล้วครับแซงไปแล้วอ่าครับตอนนี้นะครับสีเอ้า
ฝั่งนี้ก็จะเป็นบริเวณโซนขายอาหารนะครับพวกยำพวกอะไรวันนี้ไม่ค่อยมีร้านเท่าไหร่นะครับแต่เปิดบริการอยู่หลายร้านเหมือนกันนะครับ
ชนกันแล้ว
นี่นะครับ ก็เริ่มมาเที่ยวกันเยอะแล้วนะครับตอนนี้ ก็บริเวณชายหาดนะครับก็หาดสะอาดดีนะครับอาจจะมีเศษขยะบ้างเล็กน้อยนะครับก็ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มานะครับก็มานั่งกินอาหารมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ตรงนู้นก็เด็กนะครับ เล่นน้ำกันอย่างสนุกเมื่อกี้ลูกผมก็เล่นเรียบร้อยแล้วตอนนี้หนาว ก็ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรกันนะครับ โอ้น้ำก็ใสนะครับฝนไม่ตกวันนี้ แต่ก็ระมัดระวังนะครับสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆที่เล่นต้องมีผู้ปกครอง มาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับผมก็จะกลับแล้ว วันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อยากไม่ต้องไปเที่ยวไกลนะครับสงขลาบ้านเราก็มีต้องที่ท่องเที่ยว หาดนะครับหาดสวยงามอีกที่หนึ่งนะครับนอกจากหาดสมิหลาแล้วที่ ผู้คนนะครับก็รู้จักกันดีนะครับบริเวณหาดจลาทัศน์ ก็วันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเพียงแค่นี้นะครับใคร ต้องการที่จะมานะครับอย่าลืมหาดบ่ออิฐนะครับเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด ต่างๆพาครอบครัวมานั่งพักผ่อนได้นะครับมาทำอาหารหรือมาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่รู้คลิปนี้เสียงชัดหรือเปล่านะครับจะแข่งกับเสียง เสียงคลื่นนะครับ นี่นะครับ ก็ มาไม่ถูกยังไงนะครับสามารถทักทายกันมาได้เดี๋ยวผมจะ ชี้แนะแนวทางได้นะครับถ้ามาจากสงขลาหรือมาจากจะนะหรือมาจากจังหวัดอื่นก็ดีนะครับ นี่นะครับช่วงนี้ก็ถึงแม้ว่าเป็นฤดูฝนของภาคใต้แต่ว่าเราสามารถมา พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ นี่ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับก็ใกล้เวลาที่ผมจะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามในช่อง t&d ฟาร์ม ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่